สวัสดีครับพุงนิ่มชวนเลี้ยงมดนะครับวันนี้เราจะมาบ่นเรื่องเกี่ยวกับมดให้ฟังอย่างแรกนะครับคำถามที่โดนถามกันมาเยอะซึ่งผมเชื่อว่าใครที่เลี้ยงมดเนี่ยน่าจะโดนคำถามนี้เหมือนกันเลี้ยงมดทำไมอ๋ออันนี้ขอตอบในมุมมองผมนะครับคือปกติเนี่ยถ้าเราเลี้ยงอะไรบางอย่างเนี่ยก็น่าจะต้องหวังอะไรบางอย่างอย่างเช่นเลี้ยงปลาแล้วก็หวังกินเนื้อเลี้ยงไก่อย่างเงี้ยแล้วก็หวังกินไข่กินไก่เลี้ยงจิ้งหรีดอย่างเงี้ยก็หวังกินเหมือนกันหรืออาจจะทำเป็นอาหารอย่างอื่นก็ได้เลี้ยงหมาไว้เฝ้าบ้านเลี้ยงไส้เดือนไว้ย่อยเศษอาหารของเราก็มีเหมือนกันทำปุ๋ยอะไรพวกนี้แต่ก็มีอีกอย่างหนึ่งคือพวกสัตว์เลี้ยงที่ไว้ดูเพลินๆอ่ะอย่างสกอตติชอย่างเงี้ยขาสั้นๆอ่ะมันคงไล่จับอะไรให้เราไม่ได้หรอกแต่ถ้าเกิดเอามาเลี้ยงน่ารักน่ารักเนี่ยก็น่าสนใจหรือหมาตัวเล็กๆเนี่ยเอามาเฝ้าบ้านเหรอใครจะกลัวจริงปะไม่มีหรอกมดก็เหมือนกันแหละครับก็คือเอามาเลี้ยงเพื่อมาดูเล่นๆเอามาเลี้ยงเพื่อมาแบบสนุกๆอ่ะไม่ใช่หวังว่ามันจะทำอะไรให้เราได้นะแต่ที่จริงถ้าเกิดรังมันใหญ่นะอาจจะเอาเศษอาหารให้มันกินก็ได้คำถามที่2นะครับคิดยังไงถึงเลี้ยงมดต้องคุยก่อนว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมชอบแมลงมากซึ่งอย่างด้วงอะไรพวกนี้ผมก็เคยเลี้ยงมาอยู่แต่นั่นคือตอนเด็กๆไงแต่มดเนี่ยเป็นอย่างหนึ่งที่ผมพยายามเลี้ยงแล้วมันไม่รอดเลยรู้ไหมเพราะอะไรเพราะว่าผมเอามดงานมาเลี้ยงไงคือมดเนี่ยเราต้องเลี้ยงจากนางพญาไม่ใช่เอามดงานมาเลี้ยงไม่ใช่ว่าอยู่ๆเจอมดวิ่งมาแถบนึงเนี่ยเราจับมาทั้งฝูงเอาไปเลี้ยงตายหมดเราต้องจับนางพญามาเลี้ยงและนางพญาที่จับมาเนี่ยไม่ใช่นางพญาที่มันแบบเป็นรังใหญ่ๆแล้วนะ เราต้องหานางพญารังเล็กๆมาถึงจะเลี้ยงได้และที่ผมมาได้เลี้ยงมดเนี่ยเพราะว่าผมดันมาเอิญเจอ Facebook กลุ่มคนเลี้ยงมดแล้วก็คนเลี้ยงมดซึ่งเป็นนามแฝงเจ้าของกลุ่มคนเลี้ยงมดเนี่ยแหละครับถ้าเกิดใครสนใจเรื่องกลุ่มคนเลี้ยงมดเนี่ยเข้าไปหาได้เลยครับต้องบอกเลยว่าคนเลี้ยงมดเนี่ยทำให้ความฝันผมเนี่ยเป็นจริงขึ้นมานะครับสำหรับเรื่องมดฝันแต่เด็กซึ่งคนนี้เขาสอนวิธีการเลี้ยงตั้งแต่ข้อมูลเบื้องต้นวิธีการหาอะไรพวกนี้มาซึ่งแน่นอนผมก็รวบรวมข้อมูลเขาเนี่ยมาใส่ไว้ในคลิปของผมไว้ช่วงหนึ่งซึ่งอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเครดิตเขาทั้งหมดเลยซึ่งผมถ้าไม่มีเขาผมก็ทำคลิปไม่ได้แน่นอนอันนี้บอกตรงนี้เลยนะยังไงผมก็ขอขอบคุณคนเลี้ยงมดไว้ณที่นี้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับคำถามที่3นะครับเลี้ยงมดแล้วเป็นยังไงบ้างสนุกดีนะคือต้องลุ้นน่ะต้องอดทนด้วยเพราะว่าไม่ใช่อยู่ๆเราอยากจะเลี้ยงปั๊บเราวิ่งไปซื้อได้เลยแต่ที่จริงมันก็มีขายนะครับในเว็บอันนี้แล้วแต่พิจารณาแล้วกัน <laughs> สำหรับผมผมอยากเริ่มเลี้ยงตั้งแต่ศูนย์ไงคือไปจับเองมาทำอะไรเองหมดเลยคือตอนจับเองเนี่ยต้องรอตอนดึกๆแล้วก็รอฝนตกด้วยแล้วพอฝนตกเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็ต้องวัดด้วยว่าเฮ้ยเราออกไปเนี่ยจะเจอหรือเปล่าถ้าเราออกไปแล้วไม่เจอมดก็กลับบ้านมือเปล่าแถมที่สำคัญนะครับคือผมต้องขออนุญาตแฟนไปข้างนอกด้วยเนี่ยแหละมันทำให้ยากมากเหลือเกิน <laughs> แล้วตอนที่ไปเนี่ยส่วนใหญ่คือผมจะวิ่งไปตามพวกถนนที่แบบบ้านคนน้อยๆเป็นเหมือนป่าเป็นทุ่งนาอะไรประมาณนี้แล้วก็แวะตามปั๊มที่มีเซเว่นนะครับเพราะว่าเซเว่นเนี่ยมันจะเปิดไฟทั้งวันไงแล้วมันเปิดจ้ามากแล้วผลคือมันกลายเป็นศูนย์รวมมดก็คือพวกแมลงคล้ายๆแมงเม่าคล้ายๆมดเนี่ยบินมาออนที่เซเว่นเนี่ยแหละเราก็เดินเข้าไปในปั๊มแล้วก็ถือไฟส่องๆบางทีแล้วก็เดินเข้าไปหยิบๆบางทีเห็นคนในร้านเขาออกมามองว่าเฮ้ยทำอะไรวะทำอะไรวะคือจับมดแค่นั้นไม่มีอะไรสุดท้ายหลังจากจับมานะครั้งแรกนะผมจับมาได้15ตัวซึ่งที่จริงมันจับได้เยอะกว่านี้ถึงแต่ว่าผมไม่ได้เตรียมหลอดทดลองไปไงคือเตรียมไว้แค่โหลเดียวก็เลยจับมาแล้วมาเบียดเบียดกันและ3ตัวที่ว่าเนี่ยที่ออกไข่เนี่ยมีมดตะลาน2แล้วก็มีมดดำ1ซึ่งสุดท้ายมดดำที่จับมาแล้วออกไข่เนี่ยไข่ไม่เกิดคือไปต่อไม่ได้แล้วก็ตายเหลือมดตะลาน2รัง แต่ก็จะมีมดแดงที่ผมจับมาได้โดยบังเอิญตอนเช้าตอนท้ายคลิปอีกทีหนึ่งอ่ะอันนั้นอ่ะออกมากลายเป็นรังแล้วเป็นรังใหญ่ขึ้นมารังแรกเลยที่ผมรู้สึกภูมิใจมากเลยแต่สุดท้ายตายด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ผมก็ยังงงอยู่เลยแต่ก็เสียใจแต่ว่าไม่เป็นไรและณตอนนี้ก็คือผมบังเอิญไปได้มดดำมาคือไปเที่ยวบ้านแฟนไงแล้วตอนกลางคืนปั๊บโอ๊ยมดตัวใหญ่อ้อรู้แล้วนางพญาแล้วก็เลยไปจับเลย พอรู้ว่านางพญาปั๊บเราจับได้เลยไงพอจับเสร็จปั๊บโอ้มันวางไข่ปั๊บเดี๋ยวออกลูกออกหลานเต็มไปหมดเลยโอ้ยดีเหมือนกันนะมดดำเพราะว่ามดดำทุ่งอ่ะมันน่ารักอ่ะรู้สึกว่ามันไม่กัดไงพอมันไม่กัดตัวมันก็เล็กๆแล้วมันก็วิ่งดูน่ารำคาญแล้วพอเราให้อาหารอะไรไปปั๊บนี่ปั๊บเดียวมันลากเข้ารังหมดเลยไงเฮ้ยชอบแบบนี้ชอบส่วนมดกระโดดเนี่ยผมก็รอดูอยู่กำลังลุ้นอยู่เห็นมันวางไข่แล้ว2ฟองอะนะแต่ว่าก็ไม่อยากไปรบกวนมันมากแต่ด้วยความที่ว่าเขาบอกว่าต้องเอาอาหารให้มันอย่างเช่นพวกแมลงอะไรพวกนี้ให้มันเนี่ยทำให้รู้สึกลำบากเล็กน้อยก็เนี่ยพอได้มดมาปั๊บเนี่ยเราก็นั่งดูทุกสัปดาห์เลยคือที่จริงก็อยากดูทุกวันนะแต่ด้วยความที่ว่าเดือนแรกของการวางไข่นางพญาเนี่ยอย่าไปรบกวนมันมากพูดง่ายคือเราดูได้แค่สัปดาห์ละครั้งเต็มที่นะเพราะว่าถ้ารบกวนมันมากเนี่ยเดี๋ยวมันจะตกใจตายอันนี้คือข้อเสียเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรก็คือนะเราดูตั้งแต่มันเป็นไข่ฟองเล็กๆไม่ถึงมิลลิเมตรอะแล้วมาเป็นตัวอ่อนแล้วค่อยขยายขึ้นมาเรื่อยๆแล้วกลายเป็นดักแด้แล้วสุดท้ายอะเราก็เห็นมันกลายเป็นตัวเต็มวัยไงอย่างมดแดงเงี้ยเราเห็นดักแด้มันเนี่ยเป็นรูปตัวมดเลยนะแต่พอเป็นมดตาลานอะดักแด้มันอะเป็นเหมือนข้าวเม็ดข้าวเม็ดนึงอะบางอันบังเอิญมากเลยอะคือผมเห็นว่ามันอะค่อยๆและเลาะคือตัดถุงข้าวเอาตัวอ่อนมดตาลานเนี่ยออกมาแบบเฮ้ยโอกาสอย่างนี้เราไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะ ดีดีดีข้อ4นะครับชอบมดอะไรส่วนตัวนะผมชอบมดดำนะเหตุผลง่ายๆคือผมชอบตั้งแต่เด็กแล้วล่ะเพราะว่าเป็นมดแรกๆที่ผมรู้จักแล้วมันไม่กัดมดดำมันไม่กัดมดตะลานเป็นมดที่ออกกลิ่นตอนกลางคืนเนี่ยผมเลยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นานๆทีจะเห็นทีนึงแต่มดดำเนี่ยมันวิ่งทั้งวันอ่ะมันวิ่ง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 เราก็เลยเห็นบ่อยไงมันเป็นมดที่ไม่กัดแล้วมันแบบดูมันน่ารำคาญนี่มันเลยกลายเป็นมดที่ผมรู้สึกชอบที่สุดตั้งแต่เด็กอะนะส่วนถ้าเกิดถามว่าตอนนี้อยากได้มดอะไรหรอ ผมอยากได้มดที่มันตัวใหญ่ๆแล้วเลี้ยงง่ายๆแค่นั้นแหละ <laughs> มดอะไรก็ได้เพราะว่าด้วยความที่ว่ามดมันหายากไงทุกอย่างมันต้องค่อนข้างพอดีมันถึงจะมีมดออกมาได้แล้วพอจับมดมาได้ก็ไม่ใช่ว่ามดพวกนี้มันจะวางไข่ทั้งหมดไงมีทั้งตัวไม่วางไข่ตัววางไข่ตัวที่วางไข่ก็จะเจอปัญหาอีกวางไข่เยอะวางไข่น้อยเลี้ยงลูกดีเลี้ยงลูกไม่ดีถ้าเราเจอวางไข่น้อยเลี้ยงลูกไม่ดีเนี่ยก็จบรังนี้น่าจะพังได้เลยบอกได้เลยประมาณนี้ส่วนถ้าเกิดถามเรื่องมดอย่างอื่นที่ผมรู้จักเนาะมดตะนอยอย่างเงี้ยโอ้ไม่ไหวมันเคยโดนกัดตอนเด็กไงเป็นแผลทางจิตใจเลยอ่ะมันกัดโอ้โหเละเทะไปหมดเลยอ่ะอย่างมดแดงเนี่ยก็ดุมากเลยคือบางทีเราเอานิ้วไปแหย่ๆปั๊บทุกตัวหันมาหมดเลยอะแล้วก็แบบกางเขี้ยวเต็มที่เลยไงแบบอุ้ยพร้อมกัดอะจิ้มมาเมื่อไหร่ปั๊บกัดเละเลยนะมันจะกัดได้อย่างเดียวก็เหอะมันไม่มีเหล็กในอ่ะมันก็เจ็บนะมดง่ามตอนเด็กๆก็เคยเห็นเหมือนกันคล้ายๆมดดำอ่ะแต่มันจะเดินช้ากว่าแต่ที่น่าสนใจคือมันจะมีมดทหารอ่ะหัวมันใหญ่ไงหัวใหญ่ๆแล้วก็แบบมีเขี้ยวเบิ่มเลยอ่ะแบบเฮ้ยเท่ดีวะอย่างเงี้ยก็น่าสนใจเหมือนกันแต่ว่ามดง่ามในกรุงเทพไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ต่อจากนี้ทำอะไรต่อ ก็ที่ผมวางแผนไว้นะครับ ก็จะมีเรื่องการจับมดเนี่ยบังเอิญเจอคงจะจับมาเก็บไว้เรื่อยๆ แต่ไอ้เรื่องการที่ออกไปหามดเลยเนี่ยคงจะไม่ได้เพราะตอนนี้มันธุระเยอะจริงๆ แล้วก็จะมีวางแผนที่จะทำรังมดขนาดใหญ่ขึ้นมา อย่างเช่นไอ้รังที่ผมเคยทำค้างไว้อะคือเป็นรังขนาดกลางเราจะทำขนาดใหญ่ให้มาแบบให้มันสวยๆ แล้วก็ลองคิดดูว่าถ้าเกิดเราทำเป็นคล้ายๆรังแบบแปะฝาผนังได้อะเฮ้ยมันก็ดูสวยพิลึกดีนะแบบมีรังมดอยู่ในบ้านอะแต่เราเห็นมดเลยว่ามดทำอะไรอยู่เงี้ยเฮ้ยเท่ดีนะก็อย่างหนึ่งคือมดนะมันค่อนข้างชอบอาหารสด ก็เลยคิดว่าอาจจะต้องไปศึกษาเรื่องการเลี้ยงหนอนนกมาดูว่าเอ้ยเราเป็นไปได้ไหมว่าเราจะเลี้ยงหนอนนกเพื่อให้มดกิน เพราะดูท่าทางแล้วหนอนนกเนี่ยถ้าเราซื้อเขาขายเป็นขีดขีดหนึ่งเนี่ย55 บาทราคานะวันนี้นะวันพรุ่งนี้ไม่รู้เป็นไง ซึ่งค่อนข้างแพงแล้วก็เยอะมาก ถามว่ามดรังหนึ่งใช้หนอนกี่ตัวหรอโอ้ยครึ่งตัวก็พอแล้วนึกออกปะแล้วนี่ให้มาโอ้โหเป็นร้อยตัวเลยอะเราก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกันไงเพราะเขาขายอย่างเงี้ยจะไปซื้อแบบ5 บาท10 บาทเงี้ยเขาก็คงไม่อยากขายอะแล้วก็เดี๋ยวผมเพิ่งสั่งหนังสือจากพิพิธภัณฑ์มดมานะครับซึ่งเขายังมีขายหนังสืออยู่เดี๋ยวผมจะมารีวิวฟังอีกทีนะครับว่าในหนังสือนี้มีอะไรบ้างนะและถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยผมแนะนำว่าให้รีบไปซื้อก่อนเลยนะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะพิมพ์เพิ่มอีกหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้เรื่องมดผมขอจบลงเพียงเท่านี้กันนะครับขอบคุณครับ